สำหรับผู้ที่เกิดปีระกาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ดวงดาวบ่งชี้ถึงพลังงานที่เข้มแข็ง และความกระตือรือร้นที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ในหลายๆด้านแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะพบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นในการทำงานดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และมีไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำมาปรับใช้ในงานของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอโครงการใหม่ หรือริเริ่มแนวคิดที่แปลกใหม่ ให้กับทีมหรือองค์กรของคุณ ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและกล้าที่จะแสดงความสามารถของตัวเองออกมาอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารเพราะอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่ายควรพูดคุยและอธิบายอย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการของคุณมีสูงแต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความสามารถของคุณออกมาอย่างเต็มที่ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทาย หรืองานที่ยากเข้ามาแต่ไม่ต้องกังวลเพราะสิ่งเหล่านี้ จะช่วยพัฒนาทักษะ และประสบการณ์ของคุณให้มองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวปีระกาจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายดวงดาวบ่งชี้ว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจมีโบนัส หรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วย อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงินในระยะยาวได้ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีวินัยในการออม ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและจัดการเรื่องการเงินของคุณอาจพิจารณาการลงทุนในระยะยาวหรือการวางแผนเกษียณหากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ๆ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ ในช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรเตรียมเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความกระตือรือร้นและสมาธิในการเรียนมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณจะพบว่าตัวเองสามารถจดจำและเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น เป็นโอกาสดีในการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา และเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการนำเสนอผลงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่างเข้ามาเช่นงาน ที่ได้รับมอบหมายที่ยาก หรือการสอบที่มีความซับซ้อนแต่ไม่ต้องกังวลเพราะหากคุณตั้งใจและทุ่มเทอย่างเต็มที่คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือเรียนคอร์สเพิ่มเติมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจอาจมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือการสนับสนุนทางการเงินสำหรับการเรียน ในช่วงปลายเดือนควรให้ความสำคัญกับการทำงานกลุ่ม หรือโครงการร่วมกับเพื่อนเพราะจะช่วยเพิ่มพูนทักษะการทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในอนาคต ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและมีโอกาสทางธุรกิจมากมาย ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะอยู่ในระดับปานกลางแต่จะเริ่มดีขึ้น เรื่อยๆตลอดเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่า จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะจากการแนะนำปากต่อปากหรือการรีวิวออนไลน์ดังนั้น ควรให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความประทับใจ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆเพื่อดึงดูดลูกค้าอาจพิจารณาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือการทำการตลาดดิจิทัล เพื่อเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์ สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมจะมีโอกาสในการเติบโตอย่างมาก อาจมีการติดต่อเพื่อร่วมมือทางธุรกิจ หรือการลงทุนจากพันธมิตรใหม่ๆ ในช่วงปลายเดือนยอดขายจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนอาจมีการสั่งซื้อ ในปริมาณมาก หรือการทำสัญญาระยะยาวกับลูกค้ารายใหญ่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อให้แน่ใจว่าการเติบโตของยอดขายจะส่งผลดีต่อกำไรสุทธิของธุรกิจด้วย สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวปีระกา ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ ควรใช้พลังงานบวกและความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวคุณให้เต็มที่อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆหรือก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของคุณเพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งการเติบโตและพัฒนาตนเอง อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปด้วยการพักผ่อนที่เพียงพอและการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณหากคุณเปิดใจและพร้อมรับโอกาสที่จะเข้ามา ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีตุล จะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์มีความสมดุลและความเข้าใจกันมากขึ้นคู่รักจะรู้สึกถึงความใกล้ชิด และความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ง่ายแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆและจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความเข้าใจและการสื่อสารที่ดี ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินการซื้อบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีกัน จะส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการวางแผนชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานอาจรู้สึกถึงความรู้สึกโรแมนติกที่กลับมาอีกครั้งเป็นโอกาสดีที่จะจัดเวลาพิเศษ ให้กันและกัน เช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสองต่อสองหรือการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเพื่อเติมความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงหรือความไม่ไว้วางใจ ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน เนื่องจากดาวพลูโตอาจส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์การเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และการให้เวลากับคนรักอย่างเต็มที่จะช่วยลดความกังวลและสร้างความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ได้ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนพิเศษดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีตุลจะส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจ และทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจในงานสังคมการรวมกลุ่มกับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์อย่าลังเลที่จะแสดงความสนใจหรือเริ่มต้นบทสนทนากับคนที่คุณรู้สึกดีด้วย ดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีตุลจะส่งเสริมให้คุณมีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น ทำให้สามารถสร้างความประทับใจและเชื่อมต่อกับคนที่คุณสนใจได้อย่างราบรื่นนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองและแบ่งปันความคิดหรือความสนใจของคุณกับคนอื่น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เนื่องจากดาวเนปจูนอาจทำให้เกิดความเพ้อฝัน หรือการมองโลกในแง่ดีเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความผิดหวังในความรักมาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจ และเริ่มต้นใหม่ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความหมอเชื่อมั่นและมุมมองเชิงบวกไกเรื่องความรักให้เวลากับตัวเองในการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบหรือพัฒนาตนเองซึ่งจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจและทัศนคติที่เข้ากันได้ดีกับคุณ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างจากคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจและให้บทเรียนชีวิตที่มีค่าอย่าปิดกั้นโอกาสในการทำความรู้จักกับคนที่อาจไม่ตรงกับสเปค ที่คุณเคยคิดไว้เพราะบางครั้งความรักก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดมีโอกาส ในการพัฒนาความสัมพันธ์และพบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ในชีวิตรัก สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับฟังและสื่อสารอย่างจริงใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการให้ความสำคัญกับตัวเองและการพัฒนาตนเองจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิต ขอให้ชาวปีระกาทุกท่านมีความสุขในความรักเปิดใจรับสิ่งดีๆและพบเจอกับความรักที่สมหวังในเดือนนี้